ສະບາยดีทุกคน วิดีโอนี้ต่อจากวิดีโอที่ผ่านมาได้นำพาทุกท่านนำไปชมความสวยงามของวัดธาตุฝุ่นกันแล้ว และจุดที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ก็แม่นเป็นวัดเพียวัดเมืองคูนแขวงเชียงขวางนั่นเอง เป็นวัดเก่าแก่ของลาวเฮา เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมืองคูนแขวงเชียงขวางนั่นเองเนาะ รูปปั้นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นี่แม่นพระองค์ตื้อนั่นเอง และเศษซากของเสาสิมเป็นร่องรอยความสง่างามของวัดเพียวัดเนาะ วัดเพียวัดนี่แม่นได้ถูกสร้างขึ้นเนาะในศตวรรษที่ 14 ในเรื่องเล่าหนึ่งเนาะ ผู้ที่สร้างวัดเพียวัดพร้อมกับวัดศรีพรหมเนาะ ซึ่งห่างจากวัดนี้ไปก็บ่ไกลเนาะ เพราะวัดศรีพรหมแม่นจะอยู่ในขอบเขตของเทศบาลเมืองเลย แต่ว่าสำหรับวัดเพียวัดนี่จะอยู่นอกออกมาหน่อยนึง เป็นจุดสามแยกเปลี่ยนเส้นทางที่จะเดินทางเข้าไปในเทศบาลเมือง แล้วก็เปลี่ยนอีกหนึ่งเส้นทางที่จะออกไปใส่แขวงบริคำไซกับสู่นครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะทุกคน สำหรับวัดเพียวัดนี้ทุกท่านในช่วงระยะของศตวรรษที่ 19 เนาะ วัดเพียวัดแม่นได้ถูกโจมตีและก็ถูกทำลายอย่างหนักหน่วงในปี 1953 เนาะ สงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 เนาะ วัดเพียวัดนี่ก็แม่นได้ถูกทำลายคือกันเนาะ แล้วในช่วงที่ 2 ก็คือสงครามอินโดจีนครั้งที่ 2 ก็ถูกทำลายเช่นกัน หลังจากสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 เนาะผ่านไปแล้วเนาะ ประชาชนเพิ่นก็ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาใหม่อีกเนาะสำหรับวัดเพียวัดนี้ แล้วก็ในครั้งที่ 2 สงครามอินโดจีนก็ถูกทำลายอีก จนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็คือสิ่งที่เหลือให้ทุกคนได้เห็นก็คือยังเหลือแต่เสาของซิมและก็เป็นพระพุทธรูปองค์ตื้อขนาดใหญ่เนาะ ที่เราจะเห็นได้ว่ามีร่องรอยของเศษของระเบิดเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งทางก้ำด้านนี้เนาะของเพิ่นนี่เนาะก็ยังมีร่องรอยที่ถูกระเบิดอยู่เนาะ ทางด้านเทิงนำ แล้วก็รวมถึงหลายๆส่วนของพระพุทธรูปนี่ก็ถูกทำลายเช่นกันเนาะ อันนี้สิ่งที่ยังหลงเหลือให้เราได้เห็นอยู่ ก็ถือได้ว่าถ้าเราย้อนจินตนาการกลับไปเนาะ จะเห็นได้ว่าแม่นมีความเจริญรุ่งเรืองหลายเนาะในสมัยก่อน โดยเฉพาะแล้วอยู่ที่เมืองคูนแขวงเชียงขวางนี่ สิ่งก่อสร้างบ่ว่าจะเป็นศิลปะเนาะ วัดวาอาราม พระพุทธรูปต่างๆจั่งซี้ เจดีย์ขนาดใหญ่ก็มีเนาะอยู่ที่เมืองคูนนี่ ນີ້ທຸກຄົນ ສິ່ງທີ່ຍັງຫຼົງເຫຼືອ ກໍມີເສດຊາກເສົາຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ເຮົາໄດ້ເຫັນຢູ່ໃນ ນະ ຕອນນີ້. ອັນນີ້ກໍຄືຈະແມ່ນເປັນສ່ວນຂອງບໍລິເວນທາງດ້ານຫຼັງເນາະ. ສິລະປະ ແລະກະສະຖາປັດຕະກຳຂອງວັດເພຍວັດເນາະ ໃນແຕ່ກ່ອນຈະມີ 8 ເສົາຫຼັກ ມີທີ່ຄ້ຳຊູມຸງຄຸນເນາະຂອງສິມ ທີ່ມີຊ່ອດອກບົວ ແລ້ວກະມີການຕົບແຕ່ງທາງດ້ານເທິງ ມີລວດລາຍດອກກີບທັງໝົດ ລວມທັງດອກໄມ້ທີ່ກຳລັງເບັ່ງບານນັ້ນເອງເນາະ. ກໍຖືໄດ້ວ່າມີຄວາມສວຍງາມຫຼາຍເນາະ ແຕ່ກີ້ຖືໄດ້ວ່າເປັນວັດທີ່ມີຊື່ສຽງ ແລ້ວກໍມີຄວາມສັກສິດເນາະ. ສັงเกตเบิ่งจากฝาผนังของวัดทุกท่าน ດຽວຂ້າພະເຈົ້າຍ່າງກັບມາໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າຄວາມໜາຂອງຝາວ່າໜາສ່ຳໃດ ແຕ່ກໍຍັງສູ້ກັບລູກລະເບີດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ສັງເກດ ດຽວໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ ພາທຸກທ່ານໄດ້ຊົມ ໃນສ່ວນຂອງເສົາເນາະ. ສັງເກດເນາະ ເສົາເພິ່ນກໍຈະເຮັດເປັນດ້ວຍດິນຈີ່ເຊັ່ນກັນ ແຕ່ເຮັດເປັນວົງກົມເນາະ. ນີ້ເພິ່ນກໍຈະມີປາດດິນຈີ່ເນາະ ໃຫ້ເປັນວົງກົມນັ້ນເອງ ແລ້ວກໍຈະມີການໂບກຊີມັງ ໂບກປູນເນາະຂຶ້ນໄປ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນປູກຜວກລະ ໃນບາງສ່ວນ ໃນບາງພື້ນທີ່ ແຕ່ກໍຍັງເຫຼືອໃຫ້ເຫັນໄດ້ເປັນເສົາຢູ່ ມີເສົາເນາະ ທັງຫຼາຍໆທິດເລີຍຮຽງກັນ ມີເສົາ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນເສົາທີ່ເປັນກົມໆນະ ເສົາກົມຂະໜາດໃຫຍ່ ຖ້າເຮົາເຫັນ. ແລະໃນສ່ວນທາງດ້ານນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນໃນສ່ວນຂອງຝາຜະໜັງຂອງວັດເນາະ ເບິ່ງຄວາມໜາຂອງຝາຜະໜັງ ດິນຈີ່ເພິ່ນກໍ່ຮຽງກັນ ຈະເປັນສີ່ກ້ອນເນາະ ຄວາມໜາ ຖືວ່າໜາຫຼາຍ. ອັນນີ້ເປັນຝາຜະໜັງທີ່ຍັງມີຄວາມສົມບູນຢູ່ໃນສ່ວນນີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ຄ້ຳເອົາໄວ້ເນາະ ຖ້າບໍ່ຄ້ຳເອົາໄວ້ນີ້ກໍຫັກໄດ້ ເພາະວ່າທາງດ້ານນອກເພິ່ນເຮັດເປັນເຫຼັກຄ້ຳເອົາໄວ້. ອັນນີ້ເປັນໃນສ່ວນທີ່ເພິ່ນໄດ້ມີການອັນນັ້ນຂຶ້ນມາໃໝ່ແລ້ວເນາະ ໃນບໍລິເວນທາງດ້ານນີ້ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນ ນີ້ເປັນຈຸດຂອງເສົາແຕ່ລະບ່ອນ ບບັນຍາກາດແລ້ວກໍຄວາມສວຍງາມເນາະຂອງວັດເພຍວັດນັ້ນເອງ ຢູ່ທີ່ເມືອງຄູນ ແຂວງ Xiangkhouang. ກໍເປັນຈຸດວັດຂອງເພິ່ນກໍແມ່ນຕັ້ງຢູ່ເຄິ່ງກາງທີ່ເປັນທາງແຍກເລີຍແຫຼະເນາະ ທາງແຍກລະຫວ່າງເມືອງຈະໄປເມືອງໝອກແດ່ ແລ້ວກໍທາງແຍກທີ່ຈະອອກໄປປາກຊັນ ແລ້ວກໍທາງແຍກທີ່ຈະເຂົ້າສູ່ເທດສະບານເມືອງຄູນ ເພື່ອຈະເຂົ້າໄປໃນເທດສະບານຂອງແຂວງ Xiangkhouang ກໍຄືໂພນສະຫວັນນັ້นເອງ. ອັນນີ້ກໍคือบรรยากาศในส่วนของทางด้านนอก ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเดินวัด อันนี้จะเป็นขอบเขตของสิม ทางด้านนั้นก็จะแม่นเป็นບ່ອນທີ່ເປັນຂອງພຸດทะรูปเนาะ ใหญ่ หรือว่าเพิ่นชื่อว่าองค์ตื้อนั่นเองเนาะ.
นี่ทุกท่าน ฝานะเป็นฝาผนัง ที่ยังเหลืออยู่เนาะแล้วเพิ่นก็ได้นำเอาเป็น เหล็กมาค้ำเอาไว้ในฐานทางด้านลุ่ม จะยาวออกไปพู้นเลยจะเป็น ขัดเนาะ เศษปูนที่ยังเหลืออยู่เนาะ เพิ่นก็ก่อด้วยดินจี้คักแน่หนาแน่นได้ทุกคนดินนี่ก็ยังหลงเหลืออยู่ ถ้าว่า แขวง Xiangkhouang เนาะโดยเฉพาะในระหว่าง เมืองแปลกกับเมืองคูนนี่ถ้าบ่ได้มีการถูกทำลายนี่เขาเจ้าเชื่อว่า วัดวาอารามสิ่งก่อสร้าง ทางศาสนาอย่างต่างๆนี่บ้านเฮือนนี่ก็บ่แพ้กันกับทางหลวงพระบางเลยแหละเนาะความสวยงามที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นเมืองที่มีความรุ่งเรืองในสมัยแต่ก่อนเลยเนาะสำหรับอยู่ที่ แขวง Xiangkhouang นี่ทุกคนอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่ข้าพเจ้าพาทุกท่านมาเที่ยวชมก็คือความสวยงามของวัดเพียววัดนี่ อยู่ที่เมืองคูนเนาะแขวง Xiangkhouang นั่นเองบรรยากาศทางโดยรวมเนาะแต่ว่าสิ่งตัวนี้ ต่างๆเพิ่นก็สร้างขึ้นมาใหม่ บ่อนครูบาอาจารย์มาอยู่ทั้งสิมแล้วก็ทั้งศาลาในพื้นที่นี้ บริเวณอ้อมรอบเนาะภายด้านนอก ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยทุกท่าน นี่ จุดนี้เพิ่นก็จะเป็นบ่อนให้ข้อมูลเนาะเกี่ยวกับ เรื่องราวกับ รายละเอียดต่างๆของวัดเพียวัดนั่นเอง เนี่ยมันจะแต้ม ก็ยังว่าศิลปะเนาะและสถาปัตย์ของวัดเพียวัดอันนี้รูปทรงที่เพิ่นเล่าแล้วเพิ่นก็จะเขียนเอาไว้ การเฉลิมฉลองบุญปีใหม่ภายในวัด ปี1920อันนี้ก็ยังเห็นอยู่เนาะจุดนี้ ที่เป็นสิมในตอนนั้น แต่นี้นี่คือกันเป็นหาวของสิม ไม้แขวนนางของเพียวัดเนาะก็คือจะเป็นว่าเนี่ยเพื่อเห็นอยู่ทางหลวงพ่อบางนะทุกคนศิลปะอันสร้างเอาเนาะ หลวงพ่อบางนี่ก็คือสิยังหลงเหลือหลายนะสำหรับวัดเก่าก็ได้ในช่วงปี1930ในตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้อันนั้นเทื่อก็คือสิเป็นโครงลักษณะประมาณนี้ มันจะเขียนเรื่องราวเอาไว้ให้เราได้มาศึกษาอันนั้นกันเนาะถ้าว่าท่านใดได้มาจะชม จุด ของวัดเพียววัดเนาะก็คืออยู่บริเวณนี้เองทุกท่านออกมาจากเทศบาลของเมืองหน่อยหนึ่งเนาะก็จะมาเจอกับสามแยกจุดนี้เองจุดที่เป็นสามแยกเปลี่ยนเส้นทางเลยก็ว่าได้เนาะ นี่ทุกท่าน จะมีป้ายบอกแบบนี้เลย ปักสัน 97 กิโลเมตร เมืองหมอก 105 กิโลเมตรนั่นเองเนาะ ถ้าว่าไปเมืองหมอกก็จะแม่นออกผ่านไปเส้นทางเส้นนี้เลย ออกไปเส้นนี้ค่อนข้างว่าจะไกลเติบเนาะ ไปเมืองหมอกก็ได้ ถ้าว่าเฮาต้องการที่จะเดินทางเข้าในเทศบาลของเมือง ก็จะแม่นขี่กลับเข้าไปนี่ ออกไปโพนสะหวัน แล้วก็ไปเมืองอื่นๆ ของแขวง Xiangkhouang ถ้าว่าต้องการที่จะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็ต้องแม่นเข้าเส้นทางเส้นนี้ การกลับนครหลวงเวียงจันทน์นี่จาก มันก็มีหลายเส้นทางที่จะไปเนาะ แต่ว่าเส้นทางนี้จะแม่นออกใส่ปากซันเนาะ ค่อนข้างว่าจะใกล้ในระดับหนึ่งเนาะทุกท่าน อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่เนาะที่ข้าพเจ้าพาทุกท่านมาเที่ยวชม ก็คือแม่นเป็นວັດເພຍວັດ ບ່ອນປະດິດສະถานของพระใหญ่องค์ตื้อนั่นเองเนาะ ของເມືອງ ຄູນเนาะ แขวง Xiangkhouang ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตาม ผิดพลาดประการใดในการนำเสนอหรือเรื่องราวที่คำวาจาใดเนาะที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอไปบ่ถูกบ่ต้องเนาะ ขออภัย สามารถติชมมาเพิ่มเติมได้เนาะ ติดตามในทริปการเดินทางข้างหน้า ว่าข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเที่ยวในแขวงใดและเมืองใดใน สปป.ลาวเฮาเนาะ สำหรับทริปนี้จะมีทั้งสองแขวงเนาะ มีทั้งหัวพันและกะ Xiangkhouang นั่นเอง เอาไว้พ้อกันใหม่ในทริปต่อไปเด้อทุกท่าน ขอขอบใจหลายๆ.